สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada ครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่เจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจะมีให้ชมทุกวันทุกวันนะครับ อ่าเจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับอ่านิเคอิบ่ายเด่นนะครับเน้นบนนะหนึ่งสองสามสี่นะครับเลือกเอานะครับอาจารย์เขาเลือกที่สามกับสี่แล้วกันนะครับส่วนหนึ่งกับสองนี่ก็เป็นตัวรองใครชอบก็จัดไปนะครับส่วนชุดวินก็สามสี่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับมาเน้นที่สามเจ็ดสามแปดสามเก้านะสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้านะครับที่เหลือก็คือตัวรองก็แล้วกันนะครับอ่าส่วนชอบค่อยจัดไปนะครับส่วนชุดวินก็หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับส่วนเด่นเน้นบนนะครับเน้นบนนะใครชอบล่างก็ไปจัดล่างนะครับส่วนขอเน้นที่บนนะครับหนึ่งสองสามสี่นะครับขอเลือกที่สามกับสี่นะไปรูดไปวิ่งนะครับบนนะครับอ่าประมาณนี้นะครับส่วนชอบค่อยนำไปใช้นะครับอ่ะจุดเอาเลยครับให้เวลาหนึ่งนาทีนะครับ นาทีนะ หกเจ็ดแปดเก้านะครับวินนะเน้นที่สามเจ็ดเจ็ดสามสามแปดแปดสามสามเก้าเก้าสาม สี่เจ็ดเจ็ดสี่สี่แปดแปดสี่สี่เก้าเก้าสี่นะครับส่วนสามหกสี่หกสามศูนย์สี่ศูนย์ก็เป็นตัวรองไปนะครับ ตามนี้นะครับ อ่าครับตามนี้นะครับเป็นชอบก็นำไปใช้นะขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับขอบคุณมากๆครับนะครับ